สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับช่อง My Happy Dinosaur นะครับ วันนี้เราจะไปพาไปรู้จักไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กมีขน นั่นก็คือเจ้าไมโครแรปเตอร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กกินเนื้อนะครับ อยู่ในวงโดรมิโอซอร์นะครับ ไมโครแรปเตอร์มีรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ผสมนกนะครับ ขนาดก็พอๆกับนกพิราบ
กูอ้วนกว่าเว้ย
และเชื่อนะครับว่าไมโครแรปเตอร์เนี่ยดำรงหากินอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก รวมถึงทำรังบนต้นไม้ด้วยนะครับ และมีหลักฐานว่าจับนกในยุคก่อนประวัติศาสตร์กินเป็นอาหารด้วย จากการพบซากฟอสซิลในส่วนที่เป็นกระเพาะของมัน
ยังไงกับบรรพบุรุษเราแดกกันเองวะเพื่อน
ไมโครแรปเตอร์ไม่สามารถบินได้นะครับ แต่จะใช้ปีกและขนในการร่อนไปมาเหมือนสัตว์ในยุคปัจจุบันหลายชนิดเช่นกระรอกนะครับ
แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกี่ยวอะไรกับนกวะเนี่ย มึงเอามาทำไม
นอกจากนี้แล้วยังเชื่อว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ถือเป็นต้นบรรพบุรุษแรกของพวกนกด้วย แล้วก็ไมโครแรปเตอร์ถูกพบเป็นฟอสซิลในยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับราวๆประมาณ 130 ล้านปีก่อนที่มณฑลเหลียวหนิงประเทศจีนนะครับ
แหมถ้ารอดมาถึงปัจจุบันนะมึงโดนกูจับกินแน่เลย
ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาก็จะมีประมาณนี้ ก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ ใครรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับ คุณไมตี้ก็บอกกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วครับ หมดเวลาไปแล้ว บ๊ายบาย